ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้ก็ผม SunShine Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ของแอป X7 Game นะครับผม อันนี้ก็จะมาแบบ เล่นใหม่เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับผม และผมก็ไม่ทราบว่าเซิร์ฟเปิดใหม่ทุกๆวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่คาดว่าจะประมาณ 2 วันเปิด 1 เซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ 170 นะครับคนดู อันนี้คือเล่นใหม่หมดเลยนะครับ ไม่มี อะไร ไม่รู้ว่ามันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่ว่าผมปิดเสียงก่อนนะ <coughs> เดี๋ยวเผื่อมันติดลิขสิทธิ์นะคนดู ใน X7 Game มันก็จะมีระบบแปลระบบเติมเงินอะไรที่แบบมันค่อนข้างง่ายนะครับ คนดูแบบว่า มีทั้งส่วนลดราคาเอยอะไรเอยนะ แบบมันเหมาะกับแบบ มันก็เหมาะ หลายๆอย่างนะครับคนดูสำหรับคนชอบนะ มันก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์จีนจีนย่อเหมือนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดอะไรไว้ให้ด้านล่างนะครับผม แล้วก็เป็นกลุ่ม Discord ที่มีแบบชมรม One Punch Man อะไรเงี้ย จะมีเพื่อนๆหลายๆคนเยอะนะครับในนั้นนะ แบบ อาจจะไปจอยไปชวนเล่นกันได้นะครับคนดู อาจจะมีทั้ง เซิร์ฟเวอร์เถื่อนเอยอะไรเอยนะครับ มีทั้งเซิร์ฟแท้อะไรอย่างงี้นะสำหรับใครที่แบบ ต้องการหาเพื่อนเล่นด้วยนะครับ โอเค อันนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเคลียร์เสร็จแล้วนะครับคนดูนะ ไปชมกันเลยครับผม
A few moments later.
โอเคนะครับ คนดูตอนนี้ก็เลเวล 6 แล้วก็เราเคลียร์ด่านฟินิกซ์เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะมารับของนะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับผม อันนี้คือการเติมเงินนะครับผม เดี๋ยวผมจะเติมเงินให้ดูเป็นครั้งแรกนะครับผม แต่ ไหนๆก็ได้เดี๋ยวผมเติม ให้ดูเลยแล้วกันนะครับคนดู ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนจะเติมเงินอันนี้เราแบบมันจะมีระบบการแปลนะครับผม คือกดตรงนี้ มันก็จะแปลมาให้เรานะครับ อันนี้คือแพทเนี่ยก็คือแบบแปลทั้งเกมนะ ก็คือแบบเปลี่ยนตัวเกมเป็น อันนี้ก็จะเป็นแบบญี่ปุ่น ไม่ใช่ญี่ปุ่น อังกฤษนะครับผมเนี่ย มันจะมีเยอะแยะหลายภาษานะครับผม จะเป็นแบบจีน แล้วก็โปรตุเกสอะไรต่างๆนานานะครับผม แล้วเครื่องมือเนี่ย จะเป็นแบบ อันนี้ก็คือแปลทั้งหน้าจอนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะแปลให้เราทั้งหน้าจอเลยนะคนดู <coughs> โดยแบบไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องแบบ แคปไปแปลข้างนอกนะครับผมเนี่ย เอาชนะไอ้นี่ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ อะไรต่างๆนานานะผม โอกาสเยอะขึ้นทดแทนนะครับผม แต่อาจจะคำแปลอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้ตรงอะไรกันนะคนดู มันอาจจะ คลาดเคลื่อน นิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่น้อยแหละ อาจจะเยอะอยู่ นะครับ โอเค ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม ตึ๊ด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  ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมเงินให้ดูนะคนดู อันนี้เอาออกไปก่อน เรากดตรงนี้ปุ๊บ กดตรงนี้เสร็จใช่ไหมคนดู แล้วทีนี้ เราก็กดยืนยันการชำระเงิน อันนี้เลือกได้นะครับผม จะเลือกเป็นธนาคารหรือว่าจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะเนี่ย มีเยอะแยะนะผม ทูมันนี่เอ่ย อะไรต่างๆนานานะ ผมเลือกเป็น ไอ้ SCB นะครับ กดยืนยันชำระเงิน ขั้นต่ำก็คือ8หยวนนะครับ 8หยวนก็น่าจะประมาณ 40 บาทมั้งคนดู ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ 8หยวนเท่าไหร่ลองไปคำนวณเอานะครับ ปุ๊บ แล้วเสร็จทีนี้ มันจะให้หน้าตาการเติมมานะครับ นี่ อ่ะ เสร็จทีนี้เราก็ <coughs> กดตามนี้นะคนดู กดไปที่จ่ายบิลนะครับผม แล้วก็กดเลือกบริการ เป็น 123 นะครับผม 123 Service นะครับ แล้วจากนั้นให้เราใส่เลขอันนี้ข้างบน 1698 3767 แล้วก็ 93 นะครับผม อันที่2จะเป็นเบอร์โทรของตัวเองนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูดีๆด้วยนะผม แล้วก็จำนวนเงินก็คือนี่ 38.66 นะครับคุณดู ปุ๊บ อ่ะ พอเราใส่เสร็จแล้ว <coughs> เราใส่เลขถูกแล้ว ใส่ถูกหมดทุกอย่าง เราก็รอนะครับผม นี่ ปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อย นี่คือเรียบร้อยนะคุณดู เราก็ไปที่หน้าเกมเลยนะครับผม เรากลับมาที่หน้าเกม แล้วก็ อ่ะ เรียบร้อยนะผม นี่ก็คือเติมเงินสำเร็จ จะได้ทัตสึมากิ มา1ตัวนะครับผม แล้วก็ ตัวแดงอีก10ใบนะครับ
不愉快消えて余裕よ。
โอนตัวบักันไหน แล้วทีนี้จะได้บัตรสร้างกิลมา1ใบนะคนดู แล้วทีนี้ เราก็จะไปสุ่มกันนะผม มันมีให้สุ่มหรือยังนี่ จะมีกาโร่นะครับผม เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ อะไรวะ กาโร่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นึกไม่ออก ไอที่เขาอะไรนะ โอกาสเฉพาะเป็นกาโร่นะครับคนดู แล้วก็รับของนี่มา 20 รอบ เอ้ย 2 รอบ 20 ใบนะคนดู กดข้ามไปเลยครับ มีสีทองหรือเปล่าเอ่ย สีทองจะมาหรือเปล่าเอ่ย ปุ๊บ เป็นน่านฟ้านะครับคนดู ปุ๊บ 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 มาไม่มีสีทองนะครับผม ทำไมฉันต้องทำงานล่ะ นี่ ก็จะกลายเป็นไอหัวโล้นนะคนดู ไปรอบต่อไป ถ้ากะโลกออกมาเนี่ยคือ โห เป็นอะไรที่ดีมากนะคนดู ตัวอย่างดีอะ แต่มันมีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะครับผม กิจกรรมสุ่มตัวแดงนะ แล้วก็สามารถซื้อได้5ใบ 888 เพชรนะครับ ปึ๊บ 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 โอเค ทีนี้ ไปที่ตัวละคร อัพเลเวล
もう一回新品から出直したらどうかしら。
แล้วก็อันนี้ด้วย อ่ะ แล้วทีนี้กด ปึ๊บ เอา โมเมนต์เข้าไปก่อนนะคนดู ปั๊บ เสร็จทีนี้เราก็มาเล่นไอ้นี่นะครับคุณดู ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวต่อไป ก็ จะเป็นการเล่นปกติเลยนะคนดู มันยังไม่สามารถเปิด auto ได้นะผมจะเปิดได้ตอนเลเวล8นะครับ ปุ๊บ ulti เข้าไป ปุ๊บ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  ยังไม่ตายนะคนดู เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเลเวล18หรือว่าเลเวลไม่ใช่เลเวลหรือว่าตอนที่ผมทำอะไรเสร็จหมดแล้วทุกอย่างนะคนดูไปชมกันเลยครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็เลเวล18เป็นที่เรียบร้อยนะครับคนดู กิจกรรมก็จะมีกิจกรรมของกาโร่นะครับ ระยะเวลา 34 วันนะครับคนดู ส่วนมีอะไรขายบ้าง มีไอ้นี่ขายนะ 600 เพชรนะคนดูซื้อได้2ครั้ง มี อันนี้ก็ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้ ต้องเคลียร์ quest ประจำวันให้ถึง 500 นะครับ ส่วนไอ้นี่ น่าจะเป็นลง อะไรนะ ที่หาของอ่ะ ฝันร้ายอะไรพวกนั้นอ่ะ ให้ครบ 100 ครั้ง ไอ้นี้ไม่แน่ใจนะคนดู ส่วนไอ้นี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับ ระยะเวลา 34 วันก็ประมาณเดือนกว่าๆนะคนดูนะ น่าจะทันกันอยู่แหละ คิดว่าน่าจะไม่มีใครพลาดกันนะครับ อันนี้ก็เช็คองเช็คอินอะไรเรียบร้อยนะคนดูนะ อันนี้ก็รับนะครับผมคนดู แล้วเราก็ มีอะไรอีก อันนี้ก็รับไปนะครับผม 4 ใบแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ กดรับได้อีก 20 กดตรงนี้ อันนี้ฟรี ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เติมนะผมเติมทุกวันก็จะได้รับทีละ2ใบ2ใบ2ใบนะครับผม เจนอสเหรอครับ อ๋อ เป็นเจนอสนะเข้ามานะครับคุณดู เอ๊ะ มีอะไรแปลกๆมาเนี่ย อันนี้คืออะไร Hero Token ไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรนะครับผม เพราะว่า ผมก็ไม่ทันบ้างนะผมบางอันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็มาดูสมุดรูปภาพกันนะคนดู ไหนมี นี่ไง UR plus อ๋อ เป็น J Not ร่าง UR plus นะครับคนดู Awaken นะครับผม ไหน อันติ ปึ๊บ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  ทำไมอันติมันดูไม่เฟี้ยวเลยวะ ก็ผมไม่รู้นะ น่าจะมีคนรีวิวแล้วแหละ ลองไปหาดูนะคนดู เป็นยังไง ส่วนกิจกรรมนี้จะเพิ่งเข้านะ โห ได้ อะไรเนี่ย อันนี้ก็น่าเติมนะคนดู เดี๋ยวยังไงผมค่อยว่าอีกทีนะครับผม แต่น่าสนใจอยู่กิจกรรมนะผม ตอนนี้เรามีตั๋วแดงอยู่เท่าไหร่ครับ แล้วมีตัวแดงอยู่4ใบนะคนดูเราไปรับในนี้ได้เลย นี่ที่เล่นจบมาเมื่อกี้นะผม ปึ๊บเข้าให้ได้อีก5ใบนะเราจะไปสุ่มกาโร่นะคนดูถ้าได้ตัวก็คือเราต้องทำขึ้น UR นะคนดูปุ๊บ จังหวะนี้จะมีสีทองโผล่มาหรือเปล่า
俺の街に落ちてんじゃねえ。
โอ้จี ปุ๊บเข้าให้สีทองสีทองกาโร่ ปุ๊บเข้าให้ สีม่วงนะคนดูโอ้โห ก็ ปิดคลิปด้วยแบบ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคนดูเพราะมันไม่ใช่กาโร่นะครับ อะไรวะเนี่ย
俺は
โอ้โห
ヒーロー。
แม่งตัวยั้งกากเลย โอเคคนดูหากใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันต่อไปนะผมสวัสดีครับ